มีใครยังเวียนศีรษะอยู่ไหมคะ คลิปนี้หมอมีเคล็ดลับดีๆ ลดอาการเวียนศีรษะตามหลังแผ่นดินไหวค่ะ มาฟังกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักภาวะเวียนศีรษะตามหลังแผ่นดินไหวนะคะ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Post earthquake Dizziness Syndrome ซึ่งภาวะนี้คืออะไร ก็คือภาวะที่เรามีเวียนศีรษะตามหลังแผ่นดินไหว ซึ่งพบได้ทั่วไปค่ะ สามารถที่จะมีอาการเป็นหลักชั่วโมงถึงวัน แต่ควรจะต้องหายภายใน 1 สัปดาห์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่หายภายใน 1 สัปดาห์ อาจจะต้องมาตรวจร่างกายเพิ่ม เพื่อประเมินว่ามีภาวะอื่นร่วมด้วยไหมนะคะสำหรับอาการนะคะ ก็จะมีอาการเวียนศีรษะโคลงเคลงเหมือนพื้นโยกนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้ก็จะไปส่งผลกระทบต่อแรงสั่นสะเทือนของระบบการทรงตัวสมดุลในร่างกายทำให้เรามีอาการเวียนศีรษะแบบนี้มากยิ่งขึ้นซึ่งมักจะสัมพันธ์กับภาวะทางจิตใจค่ะ ยิ่งเรากังวลมากก็จะมีภาวะเวียนศีรษะมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับเคล็ดลับในการดูแลตัวเองในช่วงนี้นะคะ ของหมอมี 5 ข้อค่ะ ตั้งใจฟังนะคะ ข้อที่ 1 แนะนำนั่งพักสบายๆ อยู่ในที่สงบเพื่อให้ร่างกายอยู่ในสมดุลที่เหมาะสมนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ แนะนำดื่มน้ำเปล่าปริมาณมากๆ เพื่อลดภาวะขาดน้ำและช่วยกระตุ้นให้ระบบไหลเวียนศีรษะเนี่ยมันดีมากขึ้นนะคะ ข้อที่ 3 คือทำการหายใจเข้าหายใจออกลึกๆช้าๆแบบนี้นะคะ ช้าๆ ทำแบบนี้ประมาณ 4-5 เซต ก็จะช่วยผ่อนคลาย ลดความวิตกกังวล ลดภาวะตื่นตระหนกและความเครียดได้ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ หลีกเลี่ยงการดูอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือถือ เป็น iPad หรือจะเป็นทีวีนะคะ ซึ่งอาจจะกระตุ้นทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะมากขึ้นนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการดูคลิปเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งจะกระตุ้นทำให้เกิดภาวะวิตกกังวล ว่าเราจะเวียนแล้วเราก็จะเวียนมากขึ้นได้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ในเมื่อเราทำข้อ 1 ถึงข้อ 4 แล้วยังไม่ดีขึ้นนะคะ แนะนำรับประทานยาแก้เวียนศีรษะค่ะ ซึ่งยาแก้เวียนศีรษะก็จะเป็นตัวพื้นฐานนะคะ ก็แนะนำรับประทาน 1-2 วัน แต่ถ้าทานแล้วหรือใครมีอาการเยอะตั้งแต่ช่วงแรก แนะนำมาปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อที่จะตรวจเช็คร่างกายว่าเป็นสัญญาณเตือนของภาวะเวียนศีรษะที่เป็นจากระบบประสาทหรือจากในช่องหูเพื่อที่จะได้หายไวขึ้นนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนหายเวียนหัวกันไวๆนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้หมอและส่งต่อสาระดีๆให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ